อ่ะไอ้กระดาษตัวจริงหรือก๊อปเกรดเอพวกกูอ่ะ เกรด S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 
俺の焼却
เออ
パワーで
ใครเจอผ่านไปผ่านมาก็ไปซักได้นะพวกกูเหมือนตุ๊กตาโชว์ล้มลุกเลย
なんとか迎撃できないか。
<laughs> จิ้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกนี่แน่เป็นไงละมึง
お前を
ก็ลองมองดูมันล้มลุกตลอดเวลาเว้ย นี่แน่ นี่ตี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  เฮ้ยใครมา ไอเลสไอชิบหายแล้วไม่ละมึง เนี่ยนกย่างกลายเป็นนักเก็ตไปแล้วเหี้ย
諦めろ。
มาเลย
俺から逃げられるわけ。
ตูมตูม
お前を。
ไป โอ้โหเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละยืนแทงให้เออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซาต้าบิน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 เอาตายหมดตายหมดตายหากันหมดทุกตัวเลยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีเฮ้ยเฮ้ยตีเฮ้ยเฮ้ยตีตีตีอ้าวมึงกูเจอเป้าหมายกูแล้ว เป้าหมายกูมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คือสาวตัวน้อยน่ารัก แต่เบิ่มๆอย่างนี้ก็ดีนะตัวเบ้อเร่อแต่ตีมันไม้มันมือดีไอสัตว์นี่ไงนี่ไงนี่ไง กูฝึกวิชาแขนข้างเดียวก็เพื่อการนี่แหละไอ้เหี้ยจำไว้เนาะถึงเวลาปลดปล่อย ปลดปล่อยพลัง ปลดปล่อยโอ้โหปลดปล่อยพลังปลดปล่อยพลัง นี่แหละนี่แหละนี่เป็นไง มันมือดีมันมือดีเชื่อกูดิ โอ้ยโอ้โหจังหวะนี้แหละ ฮืบตีเฮ้ยไอ้เหี้ยช่วยกูหน่อย มาจ้าตัวเดียวแม่งรอดทุกตัวเลยไอ้เหี้ยเลย มันก็ไม่ต่างกันจากกูที่เอาตัวเดียวก็รอดฝั่งต้องฆ่าพวกตัวเหมือนกันแหละกูจะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ย กูไกลเกินไปใช่ไหมบอกกูที ไม่มีใครทันกูเลยอ่ะ เอ้ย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 นี่เด้ เรียบร้อยบินไปแล้วเฮีย เฮ้ยโอ้โหแก๊กดูสวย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 นี่เดี๋ยว มันก็เหมือนจะเข้าแต่มันก็ไม่เข้านะ อาจจะตีป้อมเร็วๆตีป้อมตีป้อมเร็วๆตีป้อมตีป้อม ตีป้อมเร็วๆตีป้อมตีป้อมนั่นแหละตีโบะโบะโบะเรียบร้อยชนะเป็นไงล่ะ